นี่ไง
ไม่ใช่ไปจับ
เอาไปฉายส่องดูว่ามันอยู่ตรงไหน
มันมายังไงของมัน
ได้ไง
อ่ะเห็นยัง
โอ้มันอยู่ตั้งหลายวันแล้ว
เนาะ
เห็นแล้วนะห้างยังเขียว
มันอยู่บ้านนู้นบ้านนี้ตั้ง
เล็ก
4-5 วันแล้วจะอดตายแล้วอ้าวที่ผ่านมานี่เลยนี่
โว้ย
เฮ้ยนี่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  นี่
มันโผล่หัวออกมาแล้วมันออกไม่ได้
นี่ มันออกไปได้ เดี๋ยวมันก็หนีไปทางนู้นอีกนั่นไง
ให้มันออกมันก็ออกมันก็ออก
มันไม่ให้เหนื่อยก่อน
ออกมาแล้วออกมาแล้วนะ
ออกแล้วนั่นไง
ปิดตู้ดิปิดตู้เลยปิดตู้
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ตู้ปิด
ปิดไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
เอาดันไปให้สุดเลยนะ
ไหนมันเหนื่อยก่อน
ดันไม่ได้ดันไม่ได้กลัวมันเข้าไปซอกนั้นมันตายเลยนะถ้าเข้าซอกนั้นนะ
นี่ไงเอาพี่ออกมาข้างนอกนี่ดิมันให้มันเห็นไม้อ่ะ
แล้วมันที่ของทอง
ไปกองข้างนอกมาได้
เออขอข้างนอก
เออเราอยู่ข้างนอกนะของเลยนะเออแล้ว
เออไม่มันเห็นโคนแล้วมันไอ้นี่
ไหน
เฮ้ยเข้าวันนี้เลยจัด
เอา ไอ้บ้าเอ้ย
เข้าตู้หน้าอีกแล้ว
มาถุงปุ๋ยให้เขาลูก
ไม่ปิดตู้นี่
เฮ้ย
เข้าตู้นู้นเลย ตู้ใหญ่เลย
พี่ห้ามเปิดฝั่งนู้นนะเปิดแล้วมันเข้าซอกตู้นี้ไม่ได้เลย
เอาถุงปุ๋ยดิ ถุงปุ๋ย
พี่เปิดฝั่งนี้ได้อ่ะแต่ห้ามเปิดฝั่งนู้น ห้ามเปิดล็อกนี้
ตอนนี้จนมุมแน่เลยอะเข้าตู้อะเห็นแล้ว
ไม่อยากจะเปิดล็อกนะเออเปิดล็อกนี้ได้แล้วขวามือได้ไม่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 ได้
ยังอ่ะ
อ้าว
เปิดไม่ได้พี่เดี๋ยวมันเข้าซอกตู้พี่เปิดอันนี้ได้
นี่
ใส่ถุงเลยอ่ะ
เออเนี่ยเปิดได้
เดี๋ยวเขาจับเขาเดี๋ยวเขารู้จักคล้องคอใส่ ปล่อยมันเฮงเฮงอ่ะ ตัวเงินตัวทองเข้าไปเฮงเฮงอ่ะ
เข้าไปนอนบ้านกลางคืน
เฮ้ยพี่ระวังตู้มัน
เฮ้ยเข้าไปในกระจกได้ไหม
มันหนีเข้าไป
ระวังตู้เลื่อนออกมาไม่ได้
เสร็จเรียบร้อย
ยัง
ได้ไหมคล้องยัง
ยังครับ แป๊บนึงไม่ต้องกลัว ได้แน่นอน
ช้อใส่ถุงไป
โอ้ดินพลาดเลย โอ้ยดินพลาดเลย
ได้ยัง โอ้แรงดีด้วยเฮ้ย เฮ้ยใส่กระสอบไปดิ
มันขนาดมันอดข้าวตั้งหลายวันเนี่ยจะกระตาไปกระตาไป
ใส่กระสอบดิ
ขนาดเนี้ยมันไม่ได้กินอะไรมาเป็นอาทิตย์แล้วนะมันอยู่แถวนี้แหละ
เอาไปปล่อยมันปล่อยมัน เนี่ยใส่ถุงปุ๋ยไป
เอ้ย
อุ้ย
โอกาส กาด
ไปงี้แหละลากไปงี้แหละไปไม่ได้หรอก
ดุ
ฮะ
ไปงี้แหละเพราะ
เอาข้างนอกสิ กัดติดอ่ะไอ้นี่กัด
เฮ้ยกาด
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยหรอก
เราไปปล่อยกับลากไป
เนี่ยก็เอาไปนะ
ตัวเงินตัวทอง
โอ้โห
มันอยู่ได้7 วันแล้ว เอาละ
เล่นเลยเล่นเลยเนี่ย